สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องสดใหม่มาก ๆ เลยนะครับ Google เพิ่งปล่อยแอป NotebookLM สำหรับมือถือแล้วทั้ง Android แล้วก็ iOS เลย มาเร็วกว่าที่คิดกันไว้นิดหน่อยนะ ก่อนงาน Google I/O ปีหน้าด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ ถือว่ามาตอบโจทย์ที่ผู้ใช้เรียกร้องกันเยอะเลยนะคะ ที่อยากได้แอปจริง ๆ บนมือถือ ไม่ใช่แค่เข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์อย่างเดียว
ครับ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เนาะ
ใช่ค่ะ
ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจากเว็บ 9 to 5 Google นะครับเขาเกาะติดเรื่อง Google อยู่แล้ว มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าแอปนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากหน้าตาแอปก่อนเลยเป็นไงครับ
ค่ะ พอเปิดแอปมานะคะ หน้าแรกก็จะเป็น list สมุดบันทึกหรือ Notebooks ของเรานะคะ มีตัวกรองให้ด้วยแบบว่า ดูอันล่าสุด อันที่แชร์ หรือเรียงตามชื่อก็ได้
อ๋อ มีฟิลเตอร์ให้ด้วย
ค่ะ แล้วก็มีที่ดาวน์โหลดไว้ดูออฟไลน์ได้ด้วยนะคะ ดีไซน์ก็รองรับทั้ง Light Mode Dark Mode ตามที่เราตั้งค่าไว้ในเครื่องเลย
อืม ครับ แล้วในการแต่ละอันที่แสดงสมุดบันทึกนี่แหละครับ มีอะไรบอกบ้าง
ก็จะมีชื่อสมุดบันทึก อีโมจิที่เราตั้งไว้ บอกว่ามีกี่แหล่งข้อมูล แล้วก็วันที่อัปเดตล่าสุด แต่ที่น่าสนใจเป็นพิเศษเลยคือมีปุ่ม play เล็กๆ เขียนว่า Audio Overviews
Audio Overviews อันนี้คืออะไรครับ ฟังดูน่าสนใจนะ
น่าสนใจมากค่ะ คือลองนึกภาพนะคะ เหมือนเราให้ AI ช่วยสรุปประเด็นสำคัญสำคัญ จากพวก PDF เว็บไซต์หรือข้อมูลที่เราโยนเข้าไปในสมุดบันทึกนั้นๆนะคะ แล้วมันก็สร้างเป็นไฟล์เสียงให้เราฟังได้เลย เหมือนมีพอดแคสต์ส่วนตัวย่อยข้อมูลให้เราฟังเฉพาะเรื่องที่เราสนใจเลยค่ะ
โห อย่างนี้ก็แปลว่าเราสามารถแบบฟังทบทวนเนื้อหาหรือเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ ตอนเดินทาง ตอนออกกำลังกาย หรือตอนที่ไม่ได้อยากจ้องจอได้เลยสิครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ สะดวกมาก แล้วมันยังเล่นเป็น background ได้ด้วยนะคะ คือปิดหน้าจอไปหรือสลับไปใช้แอปอื่น เสียงก็ยังเล่นอยู่
อ๋อ เล่นเบื้องหลังได้
ค่ะ แล้วก็สำคัญคือใช้งานแบบออฟไลน์ได้ด้วย ถ้าเราดาวน์โหลดสมุดบันทึกนั้นๆ ไว้แล้วนะคะ อันนี้แบบเปลี่ยนวิธีเข้าถึงข้อมูลไปเลยจากที่ต้องอ่านเองอย่างเดียว
เออจริงด้วยครับ สะดวกขึ้นเยอะเลย แล้วเรื่องการคุยกับ AI ล่ะครับ การเพิ่มข้อมูลใหม่ๆ ลงไปในสมุดบันทึก แอปทำได้ดีแค่ไหน
ตอนนี้เขามีฟีเจอร์ชื่อ Join AI Hosts ค่ะ ยังเป็น beta นะคะ อันนี้คือเราเข้าไปคุย ถามตอบกับ AI เกี่ยวกับเนื้อหาในสมุดบันทึกได้เลย เหมือนมีผู้ช่วยวิจัยส่วนตัวคอยตอบคำถามเรานะคะ
อืม เหมือนคุยกับแชทบอทที่รู้ข้อมูลของเราเอง
ชะประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วนการเพิ่มข้อมูลก็มีปุ่ม Create New อยู่ด้านล่าง กดแล้วก็เลือกได้เลยว่าจะเพิ่ม PDF ลิงก์เว็บ วิดีโอ YouTube หรือจะ Copy ข้อความมาวางก็ได้ค่ะ
การเพิ่มข้อมูลนี่มีอะไรที่มันง่ายขึ้นกว่าตอนเป็นเว็บแอปไหมครับ
มีค่ะ อันนี้สำคัญเลยคือแอป NotebookLM ตัวใหม่เนี่ย มันจะไปอยู่ใน Share Sheets ของทั้ง Android และ iOS แล้วค่ะ
Share Sheet อ๋อ ไอเมนูแชร์เวลาเรากดส่งต่อข้อมูลจากแอปหนึ่งไปอีกแอปหนึ่งใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ทำให้เวลาเราท่องเว็บ เจอบทความหรือไฟล์ PDF ที่น่าสนใจ ก็กดปุ่มแชร์แล้วเลือกส่งเข้า NotebookLM ได้เลยทันที ไม่ต้องแบบสลับแอปไปมา Copy Link อะไรแบบนั้นแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วแบบนี้สะดวกขึ้นจริง ๆ ครับ ทีนี้ในเชิงเทคนิคหน่อย การที่มันเปลี่ยนจากแค่เว็บแอปหรือ PWA มาเป็นแอป Native จริง ๆ จัง ๆ เนี่ย มันมีผลดีชัดเจนยังไงบ้างครับ
การเป็น Native App ก็หมายถึงประสบการณ์ใช้งานโดยรวมมันจะลื่นไหลกว่าค่ะ เพราะแอปมันเข้าถึงฟีเจอร์ของเครื่องได้โดยตรงเลย อย่างการเล่นเสียงเบื้องหลังที่ว่าไปก็จะเสถียรกว่า หรือการทำงานโดยรวมก็อาจจะตอบสนองได้เร็วกว่าการรันผ่านเบราว์เซอร์นะคะ ถึงแม้ว่าในบทความของ 9 to 5 Google เขาจะบอกว่าดีไซน์มันยังไม่ได้ใช้ Material 3 แบบเต็มที่นัก
Material 3 ที่เป็นดีไซน์ใหม่ ๆ ของ Google ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ถึงดีไซน์จะยังไม่ใหม่สุด แต่การมีแอปที่ทำงานได้ดีจริง ๆ บนมือถือเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องสำคัญกว่าในตอนนี้ค่ะ
ก็น่าสนใจครับ เหมือนเน้นฟังก์ชันให้มันใช้งานได้ดีจริง ๆ ก่อน เรื่องหน้าตาค่อยว่ากันทีหลัง บทความเขาพูดถึงหน้าตาบนแท็บเล็ตนิดหน่อยด้วยนี่ครับ ว่ายังไงนะ
อ๋อค่ะ เขาบอกว่าบนแท็บเล็ตหน้าตามันก็ยังดูเรียบๆง่าย ๆ นะคะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเป็นพิเศษ
อืม ก็สมเหตุสมผลนะครับ อาจจะเน้นมือถือก่อน
ใช่ค่ะ ถ้ามองภาพรวมนะคะ นี่ก็เหมือนเป็นอีกก้าวที่ Google พยายามจะเอา AI เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องมือที่เราใช้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ ทำให้เราเข้าถึงผู้ช่วย AI ที่มันเข้าใจข้อมูลของเราโดยเฉพาะได้ง่ายขึ้นมาก ๆ ผ่านมือถือ ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ
สรุปก็คือตอนนี้ NotebookLM ไม่ได้อยู่แค่บนเว็บแล้ว แต่มีแอปบนมือถือให้ใช้จริง ๆ ทำให้เราพกสมุดบันทึก AI ส่วนตัวไปไหนมาไหนได้สะดวกขึ้นเยอะเลย พร้อมฟีเจอร์เด่น ๆ อย่างการสรุปเนื้อหาเป็นเสียงให้ฟังได้ แล้วก็การถามตอบกับ AI เกี่ยวกับข้อมูลของเราเอง
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็ทิ้งท้ายให้เราคิดต่อน่าสนใจเหมือนกันนะคะว่าการที่เรามีเหมือนผู้ช่วยวิจัย AI ส่วนตัวที่มันพร้อมจะสรุปหรือมาช่วยเราคิดเกี่ยวกับข้อมูลที่เราสนใจจริง ๆ เก็บไว้ในกระเป๋าตลอดเวลาแบบนี้เนี่ย มันจะมาเปลี่ยนวิธีที่เราเรียนรู้ วิธีที่เราทำงาน หรือแม้แต่วิธีที่เราสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ ไปได้มากน้อยแค่ไหนในอนาคต ก็น่าติดตามดูต่อไปค่ะ